เออ เสียพี่
สวัสดีครับ <laughs> มานานยัง มานานหรือยัง
แป๊บเดียวพี่
อ๋อโอเค ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ ก็วันนี้วันอะไรเนี่ย วันพุธหรือเปล่า วันนี้มากับน้องไนท์นะ ก็ น้องเขา ทักมาชวนนะครับ ก็ทักมาชวนไปไปเอารถน้องเขาที่ซ่อมอยู่นะ zx สิบ โหดูเขาขับดิ ขับปิวเลยนะ <laughs> เขาขับเก่งอ่ะ คือเขาขับมานานนะ เขาแทรกเขา วิ่งผ่านตรงกลางเหมือนรถเล็กเลยอ่ะ ผมยังไม่กล้าทำอย่างเขาเลยนะ ผมเป็นผู้ตามนี่แหละดีแล้ว เขาบอก เอ้วันนั้นคุยกันเรื่องอะไรนา คุยกันเรื่องความเร็วเนี่ยละมั้งว่าผมไม่เคยขับเร็วผมใจไม่ถึงใช่ไหมผมกลัว อ่าบอกพี่ยังไม่เคยขับถึงร้อย ห้าสิบเลยอะไรเงี้ย เขาก็บอกว่า ถ้าพี่ไปเที่ยวกับพวกผมอะเดี๋ยวพี่ถึงสองร้อยแน่นอน ผมก็โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ไหวมั้ง <laughs> ผมก็หัวเราะไปแล้วแต่ในใจก็นึกไม่ไหวมั้งพี่แก่แล้วนะน้องเอ้ย ใจพี่ไม่ถึงหรอก นะครับโอ้ย แรงดันขาดแล้วนะครับแรงดันยางเดี๋ยวขากลับต้องต้องแวะ เพราะว่ากำลังนึกอยู่เลยว่าเอ๊ะมันไม่เตือนสักทีนะ ตอนนี้มันเตือนแล้ว ตามน้องอย่างเดียวครับ น้องเขาไปเลนไหนเราก็ไปเลนนั้น ดูเขาไปเลยครับ <laughs> ผมเลาะข้างดีกว่า น้องเขาขับไปเขาก็เขาก็เป็นห่วงผมนะ เห็นหันมามองบ่อยอยู่เขาคงห่วงว่า <laughs> ผมตามเขาทันหรือเปล่าเออถ้าถ้าเร็วกว่านี้ผมก็คงตามไม่ทันอ่ะนะ อืมน่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับ อ๋อเขาขึ้นตรงนี้ป่ะเฮ้ย เออ เนี่ยเหรอ ร้านอยู่นี่เหรอ อ๋ออ๋อ
แล้วเดี๋ยวพี่ไปไหนต่อครับ
ก็ต้องกลับบริษัทแหละ
อ๋อก็คืออันนี้เราก็ต้องไปเลยเหรอพี่
อ่า ไปไหนกันต่ออ่ะ
สาขา
จะไปไหนกันต่อ
ไปแถวสาขาวัด
อ้าวเหรออ๋อ อ๋อคันนี้นะครับ โอ้คาร์บอนยกคันเลยฮะ มีดูคติอยู่ข้างใน อืมแต่คาร์บอนเงาเลยนะ
เคยโดนอยู่ของลูกค้า มาสามอย่าง ข้างตอนนี้ เคยโดนอยู่ที่โดนรถข้างเก็บ
สวยนะครับ zx สิบ
แล้วน็อต
เพิ่งได้เห็นใกล้ๆ
พี่เอาออกทั้งคันเลยไหม
เอาได้เลย เบากว่าไหม เบากว่าปะ อันนี้อันนี้กี่โล
ลองดูดิพี่
ไม่น้ำหนักรถอะ คือพอตั้งมันเหมือนกันแหละ
พี่ แสดงคือกี่กิโลนะ แสดงมันหนักกี่กิโลนะพี่
ร้อยแปดสิบกว่า
โอ้ยเบากว่า
เท่ากว่าเลยพี่
อันนู้นร้อยร้อยร้อยเก้าเจ็ด อืม
เราเอาท่อเอาท่อออกอ่ะ อันนี้เอาท่อออกก็เหลือร้อยหกหกกว่าบ้างหกหกเจ็ด
อ๋อ
ข้างข้างไม่มีหมด
อืม yes
ดีกว่าเตะเฉย
วาย เอส เอส
แต่ถ้าจะเอาแต่ถ้าจะเอาเวลาเตะหมุนรอบประมาณหมื่นสองพันรอบหัวทิ่มใช่ป่ะ ต้องเอาไปแก้ต้องแฟดแก้ ถ้าเนียนเนียนเลย เพราะว่าขี่ได้แค่เตะได้หมื่นรอบอะเตะเนียนเก้าพันแปดพันหมื่นรอบพอหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองหมื่นสามไม่ได้ หัวทิ่มไป
<laughs> โอ้เสียงท่อยังโหด ให้น้องออกก่อนนะครับ เพราะเราจะถ่ายคลิป <laughs> อ๋อ มอน เป็นไงครับ ทุกคน จะไม่ให้ถึงสองร้อยได้ไงดูเข้าไปครับ อย่างกระจรวด ผมใจไม่ถึงอ่ะใจไม่ถึงอย่างน้องเขานะ เออทำไมวะ <laughs> แก่แล้วมั้งฮะ เออ ฟังเสียงท่อครับ ปึ๊บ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 เลย ถ้าไปทริปน่าจะสนุกนะเนี่ย อ้าวมันน้องไม่ตามอ่ะ ไอเราก็จะเอาคลิปซะหน่อย ดูแน่แน่เป็นไง <laughs> สมชื่อนะครับเขาเคยอยู่สายบันเทิงมาก่อนนะครับดูจากเสื้อเสื้อใส่เสื้อสายบันเทิงมา ไม่ธรรมดา นะครับ ใส่ลูกชิ้นเพิ่มนะครับเพิ่มลูกชิ้น พิเศษ เขาถึงไม่น่าละเขาถึงบอกว่าไปกับเขานี่ถึงสองร้อยแน่นอนนะครับ จะไม่ให้ถึงได้ไงครับอีแบบนี้ เสียงท่อน้องเขาโอ้โห กังวานนะครับตอนที่เขาแซงไปได้ยินไหมฮะเออ นั่นแหละ เป็นด้วยประการฉะนี้ ป้าดแสบแก้วหูเลยอะ ตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยทั้งถนนนะ แม่ถ้าไปต่างจังหวัดน่าจะสนุกนะครับ นะ แต่ผมไม่รู้จะสนุกกับเขาหรือเปล่า ขับเป็นเต่าขนาดนี้ ลากเกียร์สาม แม่ลองดูนะครับ เออ ผมไม่ทัน <laughs> ผ่านไม่ทันครับ แน่แน่แน่ <laughs> อันนี้เขาเรียกขับรถเล่นเปล่าฮะของของบิ๊กไบค์ใช่ไหมแบบนี้คือขับรถเล่นใช่ไหมครับ เออผมไม่รู้ไงปกติผม ขับแต่รถเล็กเนาะ ไม่เคยไม่เคยขับรถเล่นไม่รู้ว่าบิ๊กไบค์เขาขับรถเล่นกันยังไงนะครับ เขาบอกไว้ว่าขับรถเล่นกันนะครับ คือขับแบบนี้ใช่ป่ะ แล้วผมจะแยกกับตัวกับเขาเนี่ย ผมต้องบอกเขายังไงอะ <laughs> ผมจะบอกเขาไงอะ ว่าผมต้องไปแล้วอะ ผมต้องกลับยูเทิร์นเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ความบอก เป็นอันจบทริปนะครับไปรับรถ zx สิบ นะครับ ของน้องไนท์นะครับ ก็ มี zx หก คันหนึ่งนะครับ zx สิบ ของน้องไนท์คันหนึ่งนะครับแล้วก็ S พัน ของผมคันหนึ่ง ก็นี่แยกแยกฝูงออกมาไม่ได้บอกเลยนะ ไม่รู้จะบอกตอนไหนจริงๆนะครับโอ้โหเขาขับกัน โคตรเก่งครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ก็อย่างว่าครับเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการนะ เอ้ยน้องคนที่ขับ zx หก อายุสิบสี่นะครับพี่น้อง สิบสี่นี่อะไรมสองใช่ไหม สุดยอดอะ ขับโคตรเก่งเลย แล้วก็น้องไนท์สิบเก้านะครับสิบเก้านี่ ปีไหนปีสอง ใช่ไหม เอาง่ายๆน้องไนท์ห่างกับผมยี่สิบปีอ่ะ ผมนี่ เป็นน้าเป็นอาได้เลยนะครับ <laughs> ก็ แต่ว่า ในถ้าในว่าด้วยเรื่องของ Big Bike เขาเป็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่หลายปีด้วยนะครับ เขาก็ขับมาตั้งแต่อายุสิบสี่เหมือนกันนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ อืมขับมาตั้งแต่อายุสิบสี่เหมือนเท่าๆกับน้องคนเมื่อกี้ลืมถามชื่อเขานะครับ ถ้ายังไงถ้าน้องดูก็มาเม้นบอกชื่อพี่นิดนึงนะครับหรือ add เฟซพี่มาก็ได้นะ เกาะกลุ่มกันไว้นะครับไปกับน้องหนุกดีนะครับพี่อาจจะขี่ไม่ทันนะครับเพราะว่า รถพี่ซีซีแรงไม่เท่านะครับ รถพี่เป็น S หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ อ่าน้อง zx หก นะครับมากกว่าพี่สี่ร้อยห้าสิบแล้วก็น้องไนท์นะครับ zx สิบ นะครับก็มากกว่าพี่แปดร้อยห้าสิบนะครับอ่าเพราะฉะนั้น อย่าแปลกใจถ้าพี่จะตามไม่ทันนะครับ อ่าอายุพี่เยอะแล้วครับ <laughs> ขับเร็วกว่านี้เดี๋ยวพี่หัวใจวายครับ เฮ้ยดูน้องเขาขับน่าสนุกนะพูดถึงอะปูดปาดปูดปาดเออปื๊ดแซงผมไปนี่โอ้โหกระหึ่มกังวานเลยนะตอนเขาแซงผมนะ บอกเลยนะครับทุกคน ตกใจอะครับ ผม <coughs> ผมเคยคุย ในเม้น YouTube นี่แหละแล้ว มีคนมาเม้นว่าเออผมขับรถอยู่ริมถนนแล้วบิ๊กไบค์เขาขับผ่าน โอ้ยผมตกใจเลยพี่ ผมก็เออครับใช่ผมก็เคยเหมือนกันแต่ว่าเราไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้ตอนนั้นเรานั่งในรถยนต์ไงเราก็มันก็มันมันก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากมายใช่ไหมครับ แต่เมื่อกี้ ตอนที่น้องเขาแซงผมไปอ่ะ เอ้ยตกใจจริงว่ะตอนที่ออกจากไฟแดงมาแล้วเขาให้ผมมาก่อนอ่ะ แล้วน้องเขาบิดแซงกูไปเนี่ย โอ้บอกเลยตกใจครับ ด้วยความที่ มันเร็วใช่ไหมครับรถรถน้องเขามันเร็วมาก ช่วงที่มันแซงอ่ะแล้วก็ เสียงท่ออย่างเงี้ย ผมก็ขับ ธรรมดาผมก็ว่าผมออกแรงที่สุดในชีวิตผมแล้วนะเมื่อกี้นะ อ่าเจอน้องเข้าไปนี่ผมนี่ประมาณว่า เพิ่งตัด เพิ่งตัดสายลกนะครับอ่า น้องเขานี่ถ้าเป็นในด้านการขับ บิ๊กไบค์นี่นะฮะน้องเขา จบปริญญาตรีแล้ว ต่อปริญญาโทแล้วผมนี่เพิ่งจะตัดสายสะดือนะครับ ก็เลยตกใจนิดนึงนะครับ ไม่นิดนึงก็ตกใจแหละพี่น้องเอาตรงๆเลย ครับ แล้วนี่แยกตัวออกมาไม่รู้ว่าเขาจะรอผมหรือว่าหาผมหรือเปล่านะเพราะผมแยกตัวออกมาแล้วไม่ได้บอกเลย ก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่งข้อความไปบอกนะครับ พอดีต้องไปทำงานต่อนะครับอันนี้แวบงานออกมา <laughs> ก็ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ ก็อยากเจอน้องๆเขาด้วยนะครับ เพราะว่าขับคนเดียวมันก็เหงาเนาะ อืม มาแล้วครับมาเปลี่ยนรถก่อนครับผม เนี่ยมันเตือนนะครับเตือน ไอ้ ลมยางนะครับ ก็ น่าจะเท่านี้นะครับก็ เดี๋ยวผมต้องมาเปลี่ยนเอา Honda Lead นะครับ Lead พันของผมไป ส่งข้อความไปบอกเขาก่อน ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็จบลงนะครับทริปนี้ทริปไปรับ zx สิบนะครับ ของน้องไนท์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ